สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตารางเงินเข้าของบัตรคนจนประจำเดือนมิถุนายนหกแปดนะครับเดือนนี้รัฐบาลก็ยังมีการแจกต่อเนื่องไปนะครับมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะนะครับว่ารัฐบาลจะเลิกแจกแล้วแต่จริงๆบอกได้เลยนะครับว่ายังแจกแบบต่อเนื่องนะครับรับเงินรวมสูงสุดทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท วันแรกที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดนะครับวันนี้มีเงินโอนทั้งสิ้นสามรายการนะครับรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนนะครับสิทธิ์นี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับหรือที่เรียกว่ารถขสมกนะครับประเภทที่สองก็จะเป็นรถบริษัทขนส่งจำกัดหรือที่เขาเรียกว่ารถบขสนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้ามหานคร เอ็ม อาร์ ที นะครับแล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับทั้งสามอย่างนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้กันในกรุงเทพมหานครนะครับรายการต่อมานะครับก็จะเป็นรถไฟนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ได้กันแทบทั้งประเทศนะครับนอกจากขนส่งดั้งเดิมสี่ประเภทนี้แล้วนะครับก็จะมีขนส่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมาตรการบัตรคนจนเขาเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกหกเป็นต้นไปนะครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับขอบอกไว้เลยว่าหลายๆประเภทเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับท่านต้องมีการไปติดต่อสอบถามกันเอาเองด้วยนะครับว่าบริษัทไหนหรือว่ารถขบวนไหนที่เขาสามารถใช้บัตรคนจนได้นะครับเพราะบางบริษัทเขาก็เข้าร่วมบางบริษัทเขาก็ไม่เข้าร่วมนะครับรัฐบาลจะไปบังคับเขาทุกบริษัทเลยก็ไม่ได้นะครับประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็นรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถสองแถวรับจ้างนะครับและประเภทสุดท้ายนะครับไม่เหมือนใครเลยก็จะเป็นเรือโดยสารสาธารณะนั่นเองนะครับที่ผ่านมามีแต่รถนะครับแต่อันนี้คือเรือนะครับอย่างที่บอกนะครับท่านต้องไปตรวจสอบไปเช็คแต่ละบริษัทกันเอาเองนะครับว่าบริษัทไหนเขาเข้าร่วมมาตรการบัตรคนจนนะครับ สิทธิที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี แปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับสิทธินี้กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดจะว่าไปแล้วนะครับแปดสิบบาทซื้อถังหนึ่งยังไงก็น่าจะวงเงินหมดนะครับ สิทธิ์ต่อมานะครับเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านชอบกันมากที่สุดนะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทนะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสะสมก็ไม่ได้นะครับวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด วันต่อมานะครับเป็นวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน หกแปด นะครับวันนี้จะได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นสองรายการนะครับสิทธิ์แรกนะครับก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงก็คือไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับเรียกว่าท่านเป็นหนี้ค่าน้ำประปาเท่าไหร่นะครับรัฐบาลก็จะจ่ายให้เท่านั้นนะครับแต่ตรงนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขด้วยนะครับว่าท่านเข้าเงื่อนไขหรือไม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและนี่คือเงื่อนไขนะครับก็คือได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับก็คือถ้าท่านเป็นหนี้หกสิบบาทเขาก็จะใช้หนี้ให้ท่านหกสิบบาทนะครับถ้าท่านเป็นหนี้เก้าสิบบาทเขาก็ใช้หนี้ให้ท่านเก้าสิบบาทกรณีที่ท่านใช้น้ำเกินหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทจะต้องชำระส่วนที่เกินด้วยตนเองนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทรัฐบาลจ่ายให้ฟรีนะครับส่วนอีกห้าสิบบาทก็จะมีบิลมาเรียกเก็บนะครับในส่วนที่เกินหนึ่งร้อยกรณีนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านก็ต้องควักห้าสิบนะครับรัฐบาลควักหนึ่งร้อยนะครับและถ้าหากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทแรกก็ไม่ได้สมมุติท่านใช้น้ำสามร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านก็ต้องควักทั้งสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทแรกรัฐบาลก็ไม่จ่ายให้ด้วยนะครับสิทธิ์นี้นะครับไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบตหรือเทศบาลนะครับเพราะว่าเป็นเงินคนละกระเป๋ากับทางรัฐบาลนะครับ สิทธิ์ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงโดยไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับก็คือท่านเป็นหนี้เท่าไหร่รัฐบาลก็จ่ายเงินแทนให้ท่านตามจำนวนที่ท่านเป็นหนี้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขอีกนั่นเองนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนเงื่อนไขต่อมานะครับสำคัญเลยก็คือจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนนะครับแต่ต้องห้ามเกินสามร้อยสิบห้าบาทเด็ดขาดนะครับถ้าท่านใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับจำง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าบิลมาเกินสามร้อยสิบห้าเมื่อไหร่ก็คือท่านจ่ายเต็มๆนะครับแต่ถ้าบิลมาไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทก็คือศูนย์บาทนะครับรัฐบาลก็จะควักจ่ายให้ท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ทั้งสองสิทธิ์นี้นะครับค่าน้ำกับค่าไฟท่านได้รับเงินมานะครับแต่จะไม่ได้จับเงินนะครับ วันต่อมานะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด วันนี้ก็จะมีเงินโอนทั้งสิ้นหนึ่งรายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทในทุกวันที่ สิบ ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละ แปดร้อย บาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับ แปดร้อย นะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ วันนี้นะครับทางท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับได้มีการประกาศออกมาว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะครับจะเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับซึ่งท่านไม่ได้บอกนะครับว่ารายเดิมจะได้ใช้สิทธิ์ต่อไปถึงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็รายใหม่เมื่อไหร่จะได้ใช้สิทธิ์นะครับผมก็เลยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มีนะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับว่ารายเดิมนี้จะได้ใช้สิทธิ์ต่อไปได้ถึงประมาณเมื่อไหร่นะครับแล้วก็รายใหม่เมื่อไหร่จะได้ใช้สิทธิ์นะครับความจริงนะครับสองคำถามนี้แต่คำตอบคือคำตอบเดียวกันนะครับก็คือเมื่อรายเดิมหมดสิทธิ์รายใหม่ก็จะได้ใช้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นสองคำถามแต่เป็นแค่คำตอบเดียวนะครับ ทีนี้ก็มาถึงรายละเอียดในส่วนของรายเก่านะครับว่ายังจะได้รับสิทธิ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงเมื่อไหร่นะครับลำดับขั้นตอนการดำเนินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรวจสอบข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐดูข้อมูลอะไรบ้างนี่นะครับก็เป็นไทม์ไลน์ที่กำลังจะเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปีหกแปดนะครับโดยไทม์ไลน์เขาก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกแปดเมื่อปิดรับลงทะเบียนเขาก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนเมื่อตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จนะครับเขาก็จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับแล้วก็จะมีการเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกแปดผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสังเกตนะครับตรงนี้รัฐบาลยังไม่มีการประกาศวันที่อย่างเป็นทางการนะครับว่าช่วงไหนวันไหนนะครับแต่ผมมีเทียบเคียงของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบที่แล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นตารางไทม์ไลน์ของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบที่ผ่านมานี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับเขาจะมีการเปิดรับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็หน่วยลงทะเบียนนะครับสำหรับวันที่เริ่มลงทะเบียนนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ห้ากันยานะครับแล้วก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งรายบุคคลแล้วก็รายครอบครัวนะครับในช่วงเดือนกันยายนหกห้านะครับหลังจากนั้นในเดือนมีนาคมหกหกนะครับก็จะมีการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับซึ่งมาถึงขั้นตอนที่สามนี้นะครับจะใช้เวลาถึงครึ่งปีนะครับเมื่อรายใหม่ที่ประกาศผลแล้วได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับตามขั้นตอนที่สี่สำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัตินะครับและมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับรัฐบาลประกาศให้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่นะครับหมายถึงรอบที่ผ่านมานะครับในวันที่หนึ่งเมษายนหกหกก็คือจะเป็นวันแรกที่ รายใหม่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วรายเดิมก็จะหมดสิทธิ์ไปนะครับในช่วงระหว่างที่ลงทะเบียนอยู่นี้นะครับรายเดิมก็ยังใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องไปนะครับเมื่อเอามาเทียบเคียงกับปีนี้นะครับปีหกแปดนี่นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมุติว่ารัฐบาลเปิดปลายเดือนพฤษภาคมตามขั้นตอนที่หนึ่งนี้นะครับเปิดรับลงทะเบียนกว่าจะถึงขั้นตอนประกาศผลการลงทะเบียนประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติไปจนถึงยืนยันตัวตนแล้วก็สุดท้ายจะใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งกว่าจะผ่านขั้นตอนมาถึงตรงนี้ได้นะครับกินเวลาประมาณเจ็ดเดือนนะครับถ้าเปิดปลายเดือนพฤษภานะครับกว่ารายใหม่จะได้เริ่มใช้สิทธิ์นะครับก็ปลายเดือนธันวาคมนะครับเมื่อนั้นรายเดิมก็จะหมดสิทธิ์นะครับไม่สามารถใช้บัตรได้ต่อไปนะครับยกเว้นว่าท่านผ่านคุณสมบัติในรอบนี้นะครับก็ได้ใช้สิทธิ์ต่อไปเลยโดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าท่านไม่ผ่านคุณสมบัติในรอบนี้ท่านก็จะได้ใช้สิทธิ์ไปจนถึงปลายปีนะครับก็คือปลายเดือนธันวานะครับและผมลองสมมุติอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับถ้าเป็นกรณีที่รัฐบาลเปิดในช่วงสิ้นปีงบประมาณหกแปดนะครับก็คือประมาณปลายเดือนกันยานะครับกว่าจะผ่านขั้นตอนสอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็รายใหม่ที่ลงทะเบียนผ่านได้ใช้สิทธิ์กันนะครับเมื่อนั้นรายเก่าก็จะหมดสิทธิ์ไปใช้เวลาเจ็ดเดือนนะครับก็ยาวไปจนถึงช่วงปลายเดือนเมษาดีไม่ดีไปถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาปีหน้านะครับเรียกว่ามีเวลาใช้สิทธิ์อีกเป็นปีนะครับซึ่งผมมองแล้วมีแนวโน้มสูงนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของบัตรคนจนรายเก่านะครับแต่ก็อาจจะเป็นข่าวไม่ดีสำหรับบัตรคนจนรายใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่ารัฐบาลไม่เปิดสักทีแล้วกว่าจะเปิดกว่าจะได้ใช้สิทธิ์ก็ต้องรออีกเป็นปีนะครับเป็นอย่างน้อย ส่วนจะมีการปรับปรุงเกณฑ์คุณสมบัติผู้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นั้นจะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบโดยเฉพาะเกณฑ์เรื่องรายได้และทรัพย์สินอย่างเหมาะสมนี่นะครับเป็นคำพูดของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ เช็คคุณสมบัติคนมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่นะครับใครจะได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องดูที่ตรงนี้นะครับก็คือจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีหรือเฉลี่ยในครอบครัวนะครับต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุคนพิการสำหรับรายได้ส่วนตัวถ้าเกินก็จะตกเป็นรายบุคคลไปนะครับแต่ถ้าเป็นรายครอบครัวถ้าค่าเฉลี่ยมันเกินนะครับตกยกครัวเลยนะครับเรียกว่าพ่อแม่ลูกนี้หมดสิทธิ์กันหมดทั้งบ้านนะครับทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนหรือในระดับครอบครัวต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าส่วนบุคคลตกก็ตกคนเดียวถ้ารายครอบครัวตกก็จะตกทั้งบ้านนะครับแล้วก็ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ต้องไม่มีบัตรเครดิตไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไปไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวกรณีไม่มีครอบครัวห้องชุดจะต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรและที่ดินไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินหนึ่งไร่และใช้เพื่อการเกษตรจะต้องไม่เกินสิบไร่คือถ้าใช้เพื่อการเกษตรเขาให้มีเยอะขึ้นนะครับมีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา และรวมกันหมดแล้วพื้นที่การเกษตรจะต้องไม่เกินสิบไร่อันนี้เป็นข้อมูลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกห้านะครับวันที่ห้ากันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้านะครับ สำหรับหลักเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกแปดนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มสำหรับหลักเกณฑ์การลงทะเบียนครั้งที่แล้วนะครับเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ทำมาเฉพาะรอบนี้เท่านั้นนะครับก็คือเขาจะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มเดิมกับกลุ่มใหม่นะครับกลุ่มเดิมคนที่เคยมีบัตรแล้วผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในปัจจุบันจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่กระทรวงการคลังจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติสรุปง่ายๆนะครับกลุ่มเดิมนี้เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่รอติดตามช่องผมนะครับถ้ารัฐบาลประกาศรายชื่อกลุ่มเดิมให้ได้รับสิทธิ์ในรอบใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาฝากท่านผู้ชมทันทีนะครับมีหน้าที่รออย่างเดียวนะครับรอว่าเขาจะประกาศรายชื่อเมื่อไหร่นะครับอีกกลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่มรายใหม่นะครับก็คือคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรืออาจจะเคยมีนะครับแต่รอบที่แล้วไม่ได้รับนะครับไม่มีสิทธิ์มาในรอบนี้ก็ต้องถือว่าท่านยังไม่มีบัตรนะครับต้องเรียกว่ารายใหม่นะครับทั่วประเทศจะมีอยู่ทั้งหมดสิบล้านคนนะครับจะมีหลายๆกลุ่มก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนซึ่งมาจากประชาชนที่อายุครบสิบแปดปีที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อสองปีที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีกลุ่มตกหล่นจำนวน แปดแสน คนที่ยังไม่ได้มายืนยันตัวตนสรุปก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับสิทธิ์กับกลุ่มที่เพิ่งจะอายุครบสิบแปดนะครับเรียกว่าอายุเพิ่งจะผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่ก็ไม่ยอมยืนยันตัวตนนะครับมีถึง แปดแสน คนนะครับ